โอเคเขาบอกว่าอะไรนะโอ้ยอันนี้พี่มีว่ะอัญมณีสีชมพ
ก็มัน นี่ มีอัญมณีสีชมพูต้นละร้อย
ู โอ้ยเพื่อนๆถูกมากเลยอ่ะหมายอันนี้อันนี้ถือเป็นต้นเดียวหรือสองต้นนี้
อืม อันนี้อันนี้มีทั้งหมดสามต้นแล้วค่ะ
โอ้ยสวยมากสวยมากอันนี้เรามี
อืม นั่นแหละ
ชื่ออะไรนะอัญมณี
อัญมณีชมพูค่ะ
โอ้ยแต่ว่านะพออยู่ในกล้องนะมันซีดเอาเข้าจริงอ่ะสีสวยมากใช่ของจริงสีสวยมากๆเลย
อืม สูสีสวยใช่ไหม อืม อันนี้
สีเด้งกว่านี้เยอะมากอ่ะ
อันนี้ชมพูเม็ดเล็กทุกคนก็ต้องมีไม่รู้สิมีไหม
ชมพูเล็กอะ
ชมพูเม็ดเล็กค่ะ
ชมพูเล็กเออสีหยิงหยิงแต่ว่ามันก็ได้แหละ
คือมันหน้าตาคล้ายๆชมพูแดง
อืม
แต่ว่าไม่เหมือนกันนะชมพูแดงมันเป็นอย่างนี้
เออ ใครต้องการไซส์เล็กนะไปเลี้ยงเองนะคะเนี่ยก็
อืม
สนุกอ่ะ
เริ่มต้นที่ห้าสิบบาทค่ะ
เริ่มต้นห้าสิบบาทเองนะ
ถูกโคตรโคตรเนี่ย
ใช่ห้าสิบบาทสนุกสนุกอ่ะ
ห้าสิบบาท อืมทับทิมเม็ดใหญ่ห้าสิบบาท
ก็มารับนะคะมารับที่ช่องพีซอยหกนะ
ต้นเล็กๆถ้าส่งได้ก็ส่งให้ค่ะถ้าเกิดซื้อเยอะๆ
เออถ้าซื้อเยอะส่งให้ฟรีด้วยนะเนี่ย
ส่งให้ฟรี อืม
อืมน่าสนใจมาก อ่ะจิ้งจกขาวนี่ผู้ชายชอบนะไอ้ขาวเขียวเนี่ย
เอออันนั้นเอ่อออมเงินค่ะห้าสิบบาทเอง
ออมเหรอ
ค่ะออมเงินช่วงนี้เขาเล่นออมเงินออมทองออมชมพูออมนาค
อ๋อ แล้วก็มีใบด่างอ่ะมีใบด่างไหม
นี่ไงออมนาคมาดูทางนี้นี่ออมเพชร
โอเค โอเค
พูดถึงออมทั้งหลายตามมาทางนี้ค่ะ
เออเออมาดูออมถ้างั้น
อันนี้ออมเพชรออมนาคออมเงิน
ออม ออมเพชร
ออมนาคอันนี้ออมนาค
ออมหน้า
อันนี้ออมออมเงินค่ะ
อ๋อออมนี่ไม่ใช่บอลเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ
แต่ช่วงนี้เขาเล่นพวกออม
ออมเงินออมเงินนี่เห็นละ
อืมกำลังกำ ราคากำลังมาแรงนะคะช่วงนี้
ออมเงินสวยชช่วงนี้โทนเขียวอ่อนนะเขียวด่างอ่ะเขาชอบกันนะ
ค่ะ อันนี้ก็เงินไหลมา
อ๋อเงินไหลมาโอเคขอดูไป เออก็ดีเป็นความรู้นะปกติก็เห็นแต่ว่าไม่สนใจชื่อ
อืม อันนี้เขากำลังฮิตอยู่
คือต้นไม้ถ้าเลี้ยงดีสวยหมดแหละเนาะถ้าเลี้ยงแบบตั้งใจเลี้ยงอ่ะ
อืม
อืม
นี่ไงออมเงิน ออมเขาเรียกออมเงินแคะนะมันจะมีออมเงินใหญ่ด้วยแล้วขายต้นหนึ่งห้าสิบบาทเองไม่ได้แพง
ออมเงินแคระอันนี้ใช่ไหมออมเงินแคระนี่แหละเห็นเยอะ
เพื่อนเราขายต้นนี้ใช่ อืม
เออใช่ใช่ใช่
ต้นหนึ่งห้าสิบบาท
ต้นละห้าสิบอ๋อ
อืมถ้าพี่คิมจะเอาพี่คิมเอาไซส์ใหญ่ไปเลย
สวยสวยมากนี่แต่ว่ามันจะไม่มีลายอีกแล้วใช่ไหมมันเขียวอยู่อย่างนี้แล้วนะ
สวยใช่ไหม ไม่ค่ะมันเป็นอย่างนี้แต่ว่าพอดีว่าน้ำรัดรดน้ำต้นอื่นแล้วสกปรกมันติดลงมาไง
อ๋อ
มันก็เลยดูสีไม่ค่อยสดเท่าไหร่
เอาอย่างต้นนี้เท่าไหร่อย่างต้นนี้เท่าไหร่
ต้นนี้เหรอคะ
ต้นนี้ใหญ่กว่าเพื่อนนะ
ต้นนี้ต้นนี้รัดขายเอ่อร้อยหนึ่งค่ะต้นใหญ่
ตั้งหลายใบนะเนี่ยดูก้านเนี่ย
ค่ะ มีสองกอ
อันนี้ตั้งเก้าตั้งเก้าก้านนะ
อืมเยอะ
เออเก้าก้านสิบก้านเลยแหละแล้วกำลังขึ้นอีกนะ
อืม โอ้ยนั่นถ้าไปในร้านนะลุกมองไว้เลยสองร้อยค่ะเพราะว่าไปเช็คราคามา
ใช่ถูกต้อง ถูกอันนี้ขายแบบเหมือนครึ่งหนึ่งเลยนะคะเนี่ยใครสนใจมาได้
ก็อยากให้ทุกคนปลูกต้นไม้อะ ประมาณนี้
เออเราเป็นคนรักต้นไม้กันเนาะ
เออไม่ต้องขายเอากำไรหรอกเราแค่แบบอยากให้ทุกคนปลูกต้นไม้แค่นี้แหละ
เออถูกกูตัวใจรักจริงๆอ่ะโอ้ย
โอ้ยบ้านก็ไม่ต้องเช่าเวลาก็มีเยอะ
เออ
แล้วปลูกต้นไม้สามีก็ไม่จนก็โอเคค่ะ เราอยู่ได้เขาอยู่ได้
ถูก
เราเอาเงินไปซื้อดินกับกระถางพอ
เอาจริงๆเป็นงานที่มีความสุขนะขอเรียกนะว่ามีความสุขจริงๆนะ
ถูกต้อง อืม
มองธรรมชาตินี่
เราไม่ได้ซื้อมาจากคนอื่นด้วย ถ้าเกิดอะไรที่เราไม่ได้ซื้อมาก็เอาไปปลูกเถอะ
ใช่
อยากให้คุณปลูก
คราวนี้เอาตัวเด็ดๆบ้างนะเห็นแล้ว
อืม
ขอดูชั้นแพงขอดูชั้นแพงละ
อ๋อ ชั้นแพงใช่ไหมคะ เอาชั้นนี้ก่อนนะเพิ่งเก็บมา
ตัวต้องบอกราคาที่ดีที่สุดเลยนะ
อืม
อันนี้มันโอ้โห
อันนั้นม่านนางพิมพ์ค่ะ กระถางนี้ก็ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยอะค่ะ
อืม อ๋อแต่ว่าตอนนี้โอเคอันนี้อ๋อสีมันจะแดดนี่
อืม
อันนี้สองใบใหญ่ยากมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
แต่คิมจะยืนที่เราก็สแกนเอานะ
ดูไหม ดูไหม
ไม่ไม่เป็นไรจ้ะ
เดี๋ยวยกไหม
อ๋อก็ได้
เอายกจะได้ดู เพราะว่าโดนแสงนะ
เฮ้ยเพื่อนๆใครจะเอาต้นนี้นะสวยมากขอบอกสวยมากเลยอ่ะ
อันอันนี้ยังไม่ขายก่อนค่ะ
ใบโอขนาดเป็นเกือบฟุตอ่ะสวยมากเอาไม่ขาย
เก็บค่ะ อันนี้เก็บไว้ทำพันธุ์
โอ้ย จริงอ่ะสวยมากสองใบ
โทษที ค่ะ อันนี้ขายไม่ได้ค่ะ เพราะว่าหาไม่ได้แล้ว
โอ้โหสวยจริงอันนี้สวยด้วยใหญ่ด้วยสวยมาก
รัฐไม่มีปัญญาหาอีกแล้วค่ะ อืม
มาก
ให้น้ำเขาสักนิด
เออต่อไปนะคะเป็นพันธุ์ที่คิมชอบมากเลยตัวนี้
อันนี้น่าจะเป็นกวนอูอะค่ะ
กวนอ
รัฐไมู่แน่ใจนะเพราะหน้ามันคล้ายกันหมดอะ
เออ
แต่ว่ามันสวยอะ
โอ้ยสวยมากสวยมาก
อืม
จริงๆสวยจริงอะต้องมาเห็นของจริงอ่ะอืมใบโคตรมีเสน่ห์เลยใบตั้งตั้งตั้งแบบว่าคือเห็นแล้วหลงอ่ะมองตรงอ่ะตรงว่าราคาเท่าไหร่ได้
ให้น้ำกระถางนี้ประมาณห้าร้อยได้แล้วปะ
สวยตั้งหลายก้านนับก้านให้หน่อยได้ไหม
โอ้หนึ่งสองสามสี่
สิบกว่าพี่ว่า
ห้าหกเจ็ดเจ็ดแล้วก็มีดอก
เจ็ดเป็นดอกแล้ว
ประมาณสามต้นนะคะในนี้หนึ่งสองสามสี่สี่ต้นทั้งหมด
โอ้ยสวยมากอ่ะ
ทั้งหมดสี่ต้นค่ะ ถ้าเกิดใครซื้อไปนี่ก็แยกแต่ว่ายังไม่ขายนะคะ
ภาพขึ้นกล้องบ้าเลย
อืม
อืม
อันนี้ฮองเฮาค่ะฮองเฮา
คล้ายแต่ไม่เหมือนเนาะ
ไม่เหมือนมันมันมันดูที่ลายตรงนี้
เออใช่
อันนี้ฮองเฮา
เออเออ
ก็ราคาก็สู้ๆกันได้ค่ะ
ก้าน ก้านแข็งๆสวยๆนะนี่เนาะ
อืมแต่อันนี้อันนี้ยังไม่แข็งแรง
อันนั้นอ๋ออันนั้นชื่ออะไรนะ
อันเหมือนของพี่ชื่ออันนี้เขาเรียกไก่ตัวงามค่ะ
เออพี่ก็มีพี่ก็มีของพี่มีสีเด้งๆบ้างอืม
อืมเออใช่ใช่ อืม อันนี้เขาเรียกเอ่อหนุมานจอมถนน
อืมส่วนใหญ่จะเป็นโทนแดงๆชมพูเนาะชมพูเขียวๆแดงๆเนี่ยตัวจริงๆแล้วไม้ช่วงคริสต์มาสอะถ้าเป็นสีพวกนี้ไหวนะ
ใช่ค่ะ อืม อืม
โอ้จริงอันนี้พันธุ์ผู้ชายชอบชื่ออะไรนะ
ใช่อันนี้หงสุวรรณค่ะ
หงสุวรรณโอ้โหเออเออแมนแมนอ่ะอืมเขียวๆแดงๆนะไม่ใช่ชมพูมะหรือ
อืม ค่ะมันเป็นขาวขาวชมพูเม็ดชมพูหงสุวรรณเนี่ยมันจะมีโทนที่ว่าคล้ายๆเหมือนหยาดเพชรอะไรพวกเนี้ยก็โทน family เดียวกันคล้ายๆกันแต่ว่ามันผิดกันที่ลายนิดหน่อย
อืม โอ้โหโอเคโอเค เอ่อ ต่อไปนะคะ ถ้าใครจะดูนี่เดี๋ยวคิมจะกวาดกวาดให้ดูนะ
อืม
เนี่ยเอ่อ
อืม
สแกนใหญ่ไว้เลยเนี่ย จะได้เห็นลายใบด้วยนะ ของน้องรัฐนี่สรุปว่าตอนนี้เปิดทุกวันเหรอ
ก็แล้วแต่อะค่ะต้องต้องนัดมาเพราะบางทีรัฐก็ออกไปนู่นไปนี่ตามภาษา
ไปส่งให้ได้ถ้าซื้อเยอะนะคะเพื่อนๆคนไหนอยู่อ่าวนางก็ชอบหลายต้นก็มาดูนะ
ค่ะได้
ราคาลดได้นะ
อืม
ราคาไม่ตึงเลยนะคะ จะบอกให้ว่าตั้งเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็ลดอะ
ไม่เลย ลดหมดแล้วค่ะ
เออ แบบคนรักต้นไม้ขายอะค่ะ ไม่ได้ขายเพื่อแบบการค้าอะไรขนาดนั้นนะ
อืม
อันนี้เขาทำด้วยใจรักของเขาเนาะ
ใช่
เราก็เป็นหนึ่งในลูกค้า เราไม่ได้ซื้อเยอะ แต่ว่าเราก็มา
ซื้อนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
เออเราก็มาเรื่อยๆแหละ แล้วก็มาด้วยใจเหมือนกัน
อืม
อืม ก็มีเกือบทุกพันธุ์เลย ตอนนี้เขาก็สะสมของเขาไปนะคะ เขาก็จะมีมาใหม่เรื่อยๆนะ
เรื่อยๆอืม
คือเอาบอกตรงๆว่าใครก็ตามที่มีพันธุ์ในใจนะ ส่งมาได้เขาจัดหาให้ได้นะ
อืม
เออ คือน้องรัฐตอนนี้เขาเล่นเต็มตัวมากเลยอะ พี่คิมยังแบบมาตามเขาอยู่ตอนนี้แบบว่าเป็นผู้ชมก่อน
<laughs>
เออ วันนี้มาเขาก็ให้ต้นไม้แหละ เอามาแลกกันเนาะ เออ แต่ว่าของเขาตอนนี้ดูสภาพแล้วคือมัน มีทุกรุ่นน่ะ มีทุกรุ่นแล้วเขาก็แอบมีอย่างอื่นของเขานะ เขาเลี้ยงอะไรตั้งหลายอย่างตอนนี้นะคะ อืม เขียวๆขาวๆนี่ตอนนี้ก็กำลังเป็นที่นิยมนะคะ
อีเหนา
อีเหนาเนี่ย
อีเหนาขาว
ค่ะ ใครที่เล่นไม้ด่างอยู่นะคะ เปลี่ยนมาเป็นบอนแบบ บอน สีสีแบบโทนแมนๆบ้างก็ได้นะ
อืม
มันก็มีเยอะนะ ชดเชยกันได้แล้วราคาถูกกว่าเยอะด้วย ไม้ด่างแพงจะตาย อืม อ๋อ แล้วเขาก็มีฤาษีผสมด้วยนะคะ ตัวนี้จะขายไหม หรือว่ายังไง
เออขายบ้างบางกระถางอะค่ะบางกระถางก็ต้องเก็บไว้
บางกระถางขาย บางตัวก็
ไอตัวโตๆก็ขายไป
จะเก็บไว้บ้าง ทำพันธุ์อะไรอย่างเงี้ย อย่างที่บอกนะ ใครมีอะไรน่าสนใจสวยๆ บางทีก็มาแลกกันได้นะคะ คือที่เนี่ยจะเป็นกลุ่มเพื่อนๆที่รักต้นไม้กัน แล้วก็ อืม บอกจริงๆว่าถ้ามานี่ก็ราคาเพื่อนฝูงอะ
อืม
แต่ว่าถ้าผู้ใหญ่ดูคลิปอยู่นะคะ ก็ถ้าอยากอุดหนุนก็ลองจิ้มๆ แล้วก็ส่งข้อความมานะคะ น้องรัฐเขาจะจัดราคาที่สวยๆให้เลยค่ะ
อืม
ของคิมก็ได้ราคาสวยๆไปแล้ว สองสามรอบละ
ราคาที่แบบว่าซื้อได้อะค่ะ
เออราคาที่เราแบบกระเป๋าไม่ฉีกอะเนาะ
ที่ทุกคนก็ซื้อได้ อืม ใครก็เป็นเจ้าของได้แหละบนวัดอะ
คือ ใช่
เพราะว่าคิดถึงตัวเองตอนที่ไม่มีเงินแล้วอยากซื้อหมด
อ่ะถูก
คิดถึงใจเขาใจเรา
ถูกค่ะ ถ้าจ่ายต้นไม้หมดก็จะลำบากนิดนึงช่วงนี้
ไม่มีข้าวกินค่ะ
ถูก
เราก็นึกถึงใจเขาใจเรา
โอ้สรุปว่าของน้องรัฐเขามีหลายพันแหละนะต่อให้เขาไม่ค่อยออกสื่อหรือว่าออกไม่หมดอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ถ้าเรามาดูจริงๆก็คือเราเห็นเยอะอะ
ใช่
แล้วเขาแอบมีต้นอื่นๆนะ เดี๋ยวพี่คิมจะให้ดูแวบๆนะ อันนี้แบบ
ข้างในหนูซ่อนซ่อนไว้
เออเออซ่อนๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แอบเห็นเขาก็นอกคอกนะ เอาอันนู้นอันนี้มานะ
อืม
ก็มีหลายอย่างของเขาแหละ ตอนนี้
ซ่อนเอาไว้ก่อน
ใช่ ตอนนี้โรงเพาะเขายังไม่เสร็จ เพราะว่าลมมันตีไปครั้งที่แล้วนะคะ
รอช่างว่างก่อน
เออ
ช่างยังไม่ว่าง
ใช่ ใครสนใจก็มานะ อืม ต้นไม้เขาก็เยอะอยู่ค่ะ เขาก็เอามาด้วยใจจริงๆอ่ะ แล้วก็มาเพาะเพาะเพาะ ขยายหน่อบ้าง นู่นบ้าง นี่บ้างเนาะ จากสามสิบสี่สิบก็กลายเป็นสองร้อยละ
<laughs>
สองเดือนเองนะตัวนะ ไม่เกินเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เออเนี่ย เยอะมากเลย
นี่ก็รัดก็ใส่ไปเยอะแล้วนะ
ไอ้ส้มนี่ชื่ออะไรนะ ไอ้ส้มนี่ส้มสวยนี่
ไหนอะ อันนี้ใช่ไหมคะ
เออพี่คิมแอบเห็น
อันนี้ชื่อซีริโชตค่ะ
โอ้ย ต้นนี้ใครมาเอาก็เอาไปเลยนะ จะบอกหายากมาก
ซีริโชต
จริงๆ มาเอาจากบ้านเราเนี่ยปลอดภัยแล้วไม่ต้องรอให้เขาส่งมาเนี่ย
อืมมาดูความแข็งแรงเลย เพิ่งเอาออกมาจากถุงตะกี้
โอ้ โอ้โอ้โอ้สวยสวย อันนี้ก็เป็นที่นิยมมากตอนนี้ค่ะ
ออกมา อืมอันนี้อันอันนี้เอ่อสีปราด
ขอดูหน่อย
ค่ะเพิ่งปล่อยไปเมื่อเช้าสองร้อยห้าสิบ
อ๋อที่คุณเขาชอบเนี่ยนะ
อันนี้รัฐเพิ่งปล่อยไปเมื่อเช้าสองร้อยห้าสิบต้น
กับไอตัวที่คุณเขาชอบนี้ตัวนี้ไหม
คนละตัวกันค่ะสีปราดใบจะยาวส่วนหงสุวรรณจะอ้วน
อ๋อ อ๋อ โอเคโอเค
จุดก็ไม่เหมือนกันอันนี้จุดแดงอันนี้จุดชมพู
อืมอืมอืม
ลายจุดไม่เหมือนกัน
เออเซียน
เดี๋ยวต้องห่ออันนี้เอาออกมาตะกี้เพิ่งจะย้ายกระถาง
ไอ้ส้มนี่อีกอะ
อันนี้ New Wave ค่ะ
โอ้อยู่ๆชื่อเป็นภาษาอังกฤษเลยนะ
ค่ะชื่อ New Wave เป็นพันธุ์ผสม
โอ้จริง ไอ้พวกผู้ชายนะมันชอบเล่นพันธุ์ผสม
อืม
ประจำแหละเขาเหมือนอะไรกิ๊บเก๋ของเขาก็ไม่รู้สักอย่างนึง
อืม
หาลูกผสม
แอบไว้แอบไว้
โอ้ นี่ก็วิดีโอเกือบทั่วร้านแล้วแหละ
อันนี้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 รัฐชอบมากอันนี้ของรัฐเองอะสุขสมปง
โอ้สวยมากสวยมาก อันนี้ไม่กี่ใบก็ส